Sync Radio five forty-one.
The High Tech Heritage.
สนับสนุนโดย หลักสูตรอบรม เอ ไอ เอส อี โอ Masterclass สำหรับกลุ่มและองค์กร เรียนรู้การทำ เอส อี โอ ยุคใหม่ด้วย เอ ไอ กับ PANTIT Academy ศูนย์เรียนรู้ Digital Marketing ระดับมืออาชีพ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่รายการ The High Tech Heritage กับพันธุ์ทิตย์ สิรภพธาดาครับ บริการของ Google เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ คนส่วนใหญ่รู้จัก Google ผ่านทางโทรศัพท์ Android รู้จักการค้นหาข้อมูลผ่าน Google รู้จักการใช้แผนที่จาก Google Map รู้จักการดูคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจจาก YouTube รู้จักการใช้อีเมลจาก Gmail นะครับแต่ Google มีอาณาจักรที่ใหญ่โตมโหฬารมาก มีบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ ไอ เรื่องของ ระบบปฏิบัติการ แล้วมีอีกหลายๆอย่างที่ อาจจะไม่ได้อยู่ใน การใช้งานของหลายๆคนนะครับ แต่ Google นั้นเติบโตมาอย่างไร อะไรเป็นแรงบันดาลใจและจุดกำเนิดมาจากใคร วันนี้ผมมี ประวัติศาสตร์ที่จะย้อนกลับไปเพื่อที่จะไปเอาเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้คุณฟังได้ฟังกันครับว่าจุดเริ่มต้นของ Google เกิดขึ้นมาได้อย่างไร นั่นคือทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน อี พี นี้ครับ ผมจะย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับ ในในบรรยากาศของ การเรียนที่เข้มข้น ก็จะมีนักศึกษาสองคนครับ ก็คือเซอร์เกย์บิน แล้วก็ลารีเพจนะครับ เป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัย แล้ว สองคนนี้มีบุคลิกที่แตกต่างกัน เซอร์เกย์บินเป็น นักศึกษาที่ มีความกระตือรือร้นนะครับ ชอบพูดชอบคุย เก่งคณิตศาสตร์ ส่วนลารีเพจเนี่ยเป็น นักศึกษาที่มีความสุขุมเยือกเย็นนะครับ แล้วก็ ชอบคิดชอบ เอ่อทำสิ่งต่างๆนะครับ โดยที่อาจจะมีการพูดคุยไม่มากเท่าไหร่ แต่สองคนนี้เคมีตรงกัน เป็นคนที่ชอบ พูดคุยกันถกเถียงเรื่องนั้นเรื่องนี้ในทุกๆเรื่องนะครับ แล้วแล้วเคมีที่ตรงกันเนี่ย ก็เลยทำให้เขาเกิดโปรเจกต์หนึ่งในหอพักขึ้นมา โปรเจกต์นั้นมันมีชื่อว่า Backrub มันคือโปรเจกต์ที่เกิดจากไอเดียของ Larry Page ครับ เขาบอกว่า เอ๊ะ ในเวลานั้นในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีเว็บไซต์มันมีข้อมูลต่างๆเกิดขึ้นในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะไปหมด แต่มันไม่มีใครมา จัดระเบียบว่าเว็บไหนเป็นเว็บที่ดี เว็บไหนเป็นเว็บที่มีคนนิยมนะฮะ ตอนนั้นมีแค่ Yahoo ครับ Yahoo นี่ก็เป็นรุ่นพี่ Stanford นะฮะ Jerry Yang นะครับ เป็นรุ่นพี่ Stanford เหมือนกันก็เป็นแรงบันดาลใจของน้องๆนักศึกษาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะฮะ Larry Page มองว่าการที่เรามี Directory อย่าง Yahoo เนี่ยมันก็ดีประมาณหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราสามารถจะรู้ว่าเว็บไหนเป็นเว็บที่ดีกว่าอีกเว็บหนึ่ง นั่นหมายความว่ามีการจัดอันดับ มีการจัด Index ของเว็บไซต์นะฮะ Larry Page ก็เลยเขียนอัลกอริทึมขึ้นมา ทีนี้การที่เขาเขียนอัลกอริทึมขึ้นมาเนี่ยเพื่อจัดอันดับเนี่ยเขาก็ตั้งชื่ออัลกอริทึมนี้ว่า Page Rank คำว่า Page Rank เนี่ยมันมันไม่ได้มาถึงไม่ได้ไม่ได้มาจากคำว่า Web Page นะครับ แต่มันมาจากนามสกุลของเขาเอง เขาเขาชื่อ Larry Page เขาเลยเลยคิดอัลกอริทึมที่มีชื่อเขาเข้าไปเกี่ยวข้องฮะก็คือ Page Rank เป็นอัลกอริทึมของการจัดอันดับเว็บไซต์ เมื่อเขาคิดอัลกอริทึมได้ เขาก็เริ่มประกอบเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาเพื่อเก็บข้อมูลนะฮะ ก็ข้อมูลบางบางกระแสก็บอกว่าเขาทำเซิร์ฟเวอร์มาจากตัวต่อเลโก้นะครับทำขึ้นมาเป็นที่เก็บข้อมูลของเขานะแล้วก็การทำงานของเซิร์ฟเวอร์ของของ Bankruptcy ในตอนนั้นเนี่ยมันทำให้ขนาด network ของสแตนฟอร์ดเนี่ยล่มเป็นระยะระยะนะครับ ก็แสดงว่ามันต้องกิน bandwidth เยอะมากในการที่จะเข้าไปเสาะแสวงหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะทีนี้พอทำ bankrupt ไปได้ระยะหนึ่งเขามองดูแล้วว่ามันเป็นไปได้ เขาก็เริ่มจะหาเงินทุนครับ เขาก็มองดูรุ่นพี่อย่าง Yahoo เนี่ย ซึ่งตอนนั้น Yahoo ทำเป็นเว็บ Directory บางคนอาจจะเรียกเป็น Portal Site ก็คือเข้ามาในเว็บไซต์แล้วก็สามารถที่จะลิงก์ต่อไปยังเว็บต่างๆได้ ทีนี้การทำ Portal Site ของ Yahoo เนี่ยเขาทำโดยการใช้คนมาจัดอันดับแบ่งหมวดหมู่ ตอนนั้นคิดว่ายังไม่มีการจัดอันดับซะด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นการแบ่งหมวดหมู่ครับ แล้วจุดประสงค์ของ Yahoo คือเมื่อคนเข้ามาดู Yahoo เพื่อที่จะไป search หาว่าเขาอยากจะไปร้านอาหาร เขาอยากจะไปบริษัทนั้นบริษัทนี้ Yahoo เหมือนสมุดสมุดโทรศัพท์นะครับ สมุดอะไรสมุดหน้าเหลืองนะฮะก็จะได้อยู่ในเว็บ Yahoo นานๆ ก็จะเห็นแบนเนอร์โฆษณา แล้วใครอยากอยู่ในอันดับดีๆนะครับ อยู่ในอันดับแรกๆนะครับ list ในอันดับแรกๆ ก็ต้องจ่ายเงินซื้อโฆษณากับ Yahoo Yahoo คิดโมเดลธุรกิจแบบนั้น แต่ Larry Page กับ Sergey Brin เนี่ยเขาเป็นนักคณิตศาสตร์นะฮะเขาก็คิดไปไกลกว่านั้นเขาบอกว่า ถ้าทำงานอย่าง Yahoo เนี่ยมันก็จะต้องใช้คนมากขึ้นเรื่อยๆ ในการมาจัด Index ของตัวเว็บไซต์ แต่เขาคิดไปมากกว่านั้นเขาบอกว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาใช้อัลกอริทึมคณิตศาสตร์ในการจัดอันดับข้อมูลในเว็บไซต์ดีไหม เขาจะออกแบบอัลกอริทึมเพื่อที่จะมา ดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ว่ามีเว็บไหน ได้รับความนิยมสูงสุด เขาก็จัดอันดับไว้บนบน เว็บไหน ใน keyword ไหนได้รับความนิยมสูงสุดก็จัดอันดับไว้บนบนฉะนั้นอัลกอริทึมของ Larry Page เนี่ย ก็เป็นอัลกอริทึมในการจัดอันดับอัตโนมัติ แล้วเขาจะเก็บข้อมูลในการจัดอันดับเนี่ยไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของเขา แล้วก็มีการอัปเดตสถานะของอันดับเนี่ยอยู่ตลอดเวลา โดยการใช้โปรแกรมใช้อัลกอริทึมไม่ได้ใช้คน ดังนั้นไม่ว่าจะ มีเว็บเยอะมากขึ้นแค่ไหนก็ตาม เว็บจะเปลี่ยนแปลงไปหน้าเว็บจะเยอะขึ้นแค่ไหนก็ตาม ไม่ได้อยู่ที่คนละ แต่อยู่ที่ อัลกอริทึมนี้ในการจัดอันดับ ดังนั้นโมเดลของ Google เนี่ยก็จะต่างจากโมเดลของ Yahoo! แต่มีอย่างหนึ่งที่คล้ายๆกันคือ Google ก็ขายโฆษณาครับ แต่เป็นโฆษณาที่ เป็นลักษณะพิเศษที่ยังไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน ก็คือเป็นลักษณะของการมีโฆษณาพร้อมกับผลลัพธ์ของการค้นหา ถ้าเว็บเราไม่ได้เป็นเว็บที่มีความยอดนิยม ไม่ได้มีเว็บที่อยู่ในอันดับดีใช่ไหมครับ แต่เราอยากอยู่ในหน้าแรก ของผลการค้นหาของ Google เนี่ย เราสามารถซื้อโฆษณากับ Google ได้ ซื้อ Google Ad นะครับ แล้วก็ Google Ad ของ Google ก็จะไปปรากฏอยู่ ที่หน้าแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นโมเดลวิธีการทำโฆษณาของ Google ในขณะที่ Yahoo เนี่ยคิดเหมือนสื่อ คิดเหมือนแมกกาซีน คิดเหมือนสื่อโทรทัศน์วิทยุในยุคนั้นนะครับ ก็ยังมีวิธีคิดแบบนั้นอยู่ แต่ก็ต้องยอมรับนะว่า เว็บของ Yahoo เนี่ย เป็นเว็บที่สวยงาม เป็นเว็บที่มี information เยอะนะครับ คนที่เข้ามาเว็บ Yahoo เหมือนเข้ามาในแมกกาซีนขนาดใหญ่ เข้ามาในสำนักสื่อขนาดใหญ่ที่มี ข้อมูลต่างๆ ตอนนั้น Yahoo แบ่งเป็น เป็น Yahoo Sport นะครับ เรื่องกีฬานะครับ เป็น เป็น Yahoo ประเทศต่างๆ แต่ละประเทศนะครับ แล้วก็มีแบ่งเป็น Yahoo ทางด้าน Business Yahoo นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ถ้าเว็บไทยปัจจุบันที่เรียนที่เขาเรียกว่าเรียกเรียกว่าได้แรงบันดาลใจจาก Yahoo ที่มีอยู่ในขณะนี้ก็เช่นสนุกบ้างกระปุกบ้าง นะครับ ก็เป็นเว็บ ที่เป็นแหล่งรวม Information ต่างๆ จากอินเทอร์เน็ตทั่วโลกนะฮะ ทีนี้กลับมาที่ Google Google ใช้วิธี ทำงานจัดอันดับผ่านอัลกอริทึม อัลกอริทึมของ Google ก็ประสบความสำเร็จครับ ฐานข้อมูลของเซิร์ฟเวอร์ของ Google ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ Larry Page กับ Sergey Brin เนี่ยตอนแรกยังไม่มีบริษัท Google โปรเจกต์นั้นมันชื่อว่า Bankruptcy เขาก็นำโปรเจกต์ Bankruptcy เนี่ย ไปคุยกับ Jerry Yang และ David filo ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งนะฮะตอนนั้นก็ประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะ ทีนี้ Jerry Yang เนี่ย เขาเห็นโปรเจกต์ของ ทั้งสองแล้ว เขาบอกว่าเขายังไม่ซื้อไอเดียนี้ เพราะว่า ดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาเอาเอาอัลกอริทึม อันนี้มาใช้กับ Yahoo! คนก็อยู่ในเว็บแป๊บเดียวแค่ search เจอแล้วก็ลิงก์ไปที่ เว็บจุดหมายปลายทางเลย ยังไม่ได้อ่าน information อะไรเลยยังไม่ได้แบบว่าตกอยู่ในวังวนของ Yahoo! เลยฉะนั้น Jerry Yang กับ David filo ก็ ไม่ได้ ซื้อไอเดียนี้นะครับก็ แต่ก็ยังไม่หมดหวังนะครับเนื่องจากว่าพอหลังจากที่ทั้งสองคนไม่ซื้อไอเดียแล้วเนี่ยนะฮะ เขากลับไปได้เงินจากคนอีกคนหนึ่งฮะ เขากลับไปได้เงินจาก แอนดี้ เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งของ Sun Microsystem นะครับ ซึ่งเป็นเป็นบริษัทที่ใหญ่มากในยุคนั้นก็คือ ยุคที่ทำระบบเครือข่ายแล้วก็เป็นยุคของ Unix ครองโลกนะฮะตอนนั้น แอนดี้เนี่ยลงทุน ในโปรเจกต์นี้ทันทีเลยครับเมื่อเขาได้ยิน นะเขาคงจะคิดอยู่นานแล้วว่าแม่น่าจะมีใครสักคนหนึ่งนะมาคิดอัลกอริทึมดีๆในการที่จะเรียงลำดับหรือจัดอันดับเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ต เขาก็เลยลงทุนไป หนึ่งแสนเหรียญ นะครับ แต่มันมันมันไม่ง่ายขนาดนั้นเลยฮะ นี่แหละจึงเป็นที่มาของ Google เพราะว่า หนึ่งแสนเหรียญที่เขาเขียนเช็คไปให้เนี่ยมันลงชื่อบริษัท Google ก็เลยทำให้ Larry Page กับ Sergey Brin เนี่ย ต้องไปจดทะเบียนบริษัทในชื่อ Google นะ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าทำไมจึงใช้ Google นะครับ ชื่อ Google เนี่ย จาก information ที่ได้มาเนี่ยครับเขาบอกว่ามันมาจากคำว่า Google หมายถึงเลขหนึ่งและตามด้วยศูนย์อีกหนึ่งร้อยตัว นะอันนี้ก็คือที่มาของชื่อนี้นะครับก็นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นเอาเช็ค หนึ่งแสนดอลลาร์ไปขึ้นเงินในนามบริษัท Google นะ สิ่งที่ เป็นจุดเริ่มต้น จากห้องพักของมหาวิทยาลัย กลายมาเป็นบริษัท ยักษ์ใหญ่ติดอันดับบริษัทที่รวยที่สุดในโลก นะครับหลายปีติดต่อกันแล้วก็ขยายพนักงาน มหาศาลจำนวนมากเลยนะครับ ความแตกต่างของ Google เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทไฮเทคยุคใหม่ นะครับที่ไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่เหมือนบริษัทไฮเทคอื่นๆ ที่ที่เป็นมานะครับไม่เหมือนกับ บริษัท ไอ บี เอ็ม หรือบริษัทอื่นๆที่ พนักงานแต่งตัวเนี้ยบใส่สูทผูกไทแต่ Google เนี่ยจะแต่งตัวอะไรก็ได้นะครับห้องทำ บรรยากาศห้อง ออฟฟิศทำงานก็เหมือนสนามเด็กเล่น มี มีมีมีโต๊ะพูล นะครับมีสนามเล่น มี บรรยากาศที่ไม่เหมือนออฟฟิศเลย แต่กลับกลายเป็นว่า มีคนจากทั่วโลกนะครับ อยากมาเป็นหนึ่งในพนักงานของ Google นะฮะนอกจากมีมีบรรยากาศที่ดีแล้วมีอาหารฟรีตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ทุกอย่างมันฉีกกฎของบริษัทไฮเทคในยุคนั้นไปเลย ก็เลยทำให้ Google กลายเป็นบริษัทที่มีความโดดเด่นนะครับขึ้นมา แล้วก็เบื้องหลังความความที่มันดูไม่เป็นทางการเนี่ยแหละ ก็เลยทำให้ Google กลายเป็นแรงบันดาลใจ นะครับของคนจำนวนมากเลยนะครับที่มีความคิดว่าการที่จะทำงานได้มีประสิทธิภาพนั้นเนี่ยควรจะอยู่ในบรรยากาศที่ไม่กดดัน บรรยากาศที่ไม่เอ่อเป็นทางการเคร่งขรึมมากนักจะทำให้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันเกิดได้ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ ต่อมาเนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยนะครับก็ค่อยๆปรับตัวนะครับทำให้บรรยากาศการทำงานเนี่ยมีความ มีความมีความ สนุกสนานมากขึ้นนะครับไม่ได้เคร่งเครียดนะฮะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ Google ได้เริ่มต้น ขึ้นมานะครับกับ อัลกอริทึมเล็กๆในการจัด หมวดหมู่ในการจัด ranking ของ ตัวเว็บไซต์ Google ไม่ได้นำอัลกอริทึมนี้มาใช้แค่การค้นหา ในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว เขาก็นำเป็น นำไปเป็น Engine นะครับในการพัฒนา Google Google Map Google Map นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบริการที่ มี คนใช้งานทั่วโลกนะครับ ปัจจุบัน Google Map เป็นหนึ่งในแผนที่ที่ อยู่ในโทรศัพท์ Android อยู่ใน รถยนต์ อยู่ในอุปกรณ์หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ต่อมาก็มี YouTube เป็น service ที่คนใช้ทั้งโลกเหมือนกัน การค้นหาวิดีโอบน YouTube การจัดอันดับวิดีโอบน YouTube ก็มาจากอัลกอริทึมของ Larry Page ทั้งสิ้น นะฮะ ฉะนั้นเบื้องหลังการทำงานของ Google เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยน วิธีคิด วิธี ranking แล้วก็หลังจากนั้นมาแล้วเนี่ย Yahoo ก็ค่อยๆหมด ความนิยมไป ไม่มีใครอยากเข้าเว็บ Yahoo เพื่อที่จะไป ค้นหาเว็บไซต์ต่อไป Yahoo ก็เลย กลายเป็นเว็บมีเดีย เป็นเว็บข่าว เว็บข้อมูล ทางด้านการเงิน เป็นเว็บข้อมูลด้านกีฬา ก็กลายเป็นมีเดียหนึ่งนะครับ แล้วก็ ค่อยๆหมดความนิยมไปนะ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ย มันเป็นยุคสมัยนะฮะคุณผู้ฟังฮะ ยุคของ Yahoo! ก็ต้องยอมรับว่า Yahoo! รุ่งเรืองมากได้เงิน funding จาก Venture Cap มากมาย ยุคของ Google ก็เป็นยุคที่สองต่อจาก Yahoo! อินเทอร์เน็ตก็ เริ่ม มีเยอะขึ้น นะครับ ครอบคลุมไปในหลายพื้นที่มากขึ้น คอนเทนต์อยู่บนอินเทอร์เน็ตก็มีมากขึ้น ฉะนั้นวิธีคิดอย่าง Google นั้นเป็นวิธีที่คิดที่ถูกต้องก็คือว่าการจะบริหารจัดการ Information ขนาดใหญ่เนี่ย เราจะต้องทำให้ Information นั้นเนี่ย มันถูกจัดการด้วยการใช้คณิตศาสตร์โดยการใช้อัลกอริทึม มันถึงจะทำให้ ทำงานได้ง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ฉะนั้นจุดเริ่มต้นของ Google เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ หลายๆคนอาจจะเคยฟังเรื่องราวของไม่ว่าจะเป็น Microsoft เรื่องราวของ Steve Jobs Apple นะครับ เรื่องราวของ Amazon ซึ่ง เริ่มต้นธุรกิจ จาก โรงรถบ้าง จากห้องนั่งเล่นบ้าง จากหอพักบ้าง อันนี้คือวิธีคิดของ ของชาวตะวันตกนะครับที่ทำสตาร์ทอัพเขาจะมองว่าในจุดเริ่มต้นที่ยัง ไม่เห็น ตัวเงิน เขาก็เริ่มคิดแล้วว่า มันจะทำเงินยังไง แต่การลงทุนในตอนเริ่มต้นเขาจะลงทุนให้น้อยที่สุด นะครับเขาจะลงทุนกับ กับสมองให้มากที่สุดนะครับเขาอาจจะเรียนจากมหาวิทยาลัยที่ดี เพื่อที่จะได้ เกิดไอเดียในการที่จะทำงาน ที่มีประสิทธิภาพ เขาจะลงทุนกับ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ดี แต่อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับ ดูอย่างเซิร์ฟเวอร์ ที่ Larry Page กับ Sergey Brin สร้างขึ้นมาสิครับ ก็ยังเป็นเลโก้ เอามาต่อขึ้นมาง่ายๆ เพื่อให้มันเกิดเป็นเคสสำหรับการใส่เซิร์ฟเวอร์ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ทำงานอยู่ในหอพัก หรือแม้แต่ Microsoft เอง นะครับ หรือว่า Apple เองนะครับ ก็ มาในทิศทางแนวทางเดียวกัน แต่สิ่งสำคัญสำหรับ คนที่ทำสตาร์ทอัพในฝั่งตะวันตกเนี่ย คือทุกคนอยู่ในสถาบันการศึกษาที่ดีนะครับ เป็นคนเรียนเก่ง คนมีความสามารถไม่ได้เกิดขึ้นมา จากโชคช่วย ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการพูดเก่งอย่างเดียว แต่เกิดขึ้นมาจากมีความรู้ความสามารถในการที่จะเริ่มต้นธุรกิจได้นะครับ นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของสตาร์ทอัพใน ในฝั่งซิลิคอนวัลเลย์นะฮะฉะนั้น Larry Page กับ Sergey Brin เนี่ย ปัจจุบันแล้ว Google ก็เป็นแค่หนึ่ง service นั่นเอง บริษัทที่ดูแลทั้งหมด ของธุรกิจของ Google ชื่อ Alphabet นะฮะ Alphabet ก็จะดูทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ YouTube Search Engine เอ ไอ แล้วก็ทุกเรื่องที่อยู่ภายใต้การ ใช้แบรนด์ Google ปีนี้เป็นปีที่ Google เติบโตอยู่ในยุค เอ ไอ นะครับ Google พยายามที่จะบอก next step ต่อไปนะครับว่าแค่อัลกอริทึมคณิตศาสตร์มันไม่พอละ ต่อไปคุณจะต้องมี เอ ไอ ของ Google เนี่ยถูกแทรกเข้าไปอยู่ใน Search Engine ถูกแทรกเข้าไปอยู่ใน YouTube อยู่ใน Google Map นะครับ แทรกเข้าไปอยู่ในทุกๆหนทุกๆแห่งที่เป็นอาณาจักรของ Google เพราะเขามองแล้วว่าแค่อัลกอริทึมไม่พอละ ต่อไปในอนาคต Google จะต้องมีสมองครับ บริหารจัดการ Information ที่มีอยู่มหาศาลบนโลกใบนี้ เอาละฮะ วันนี้ก็คงจะได้ข้อมูลพอสมควร แล้วก็อยากจะขอบพระคุณนะครับ ที่คุณฟังติดตามฟังรายการ The High Tech Heritage มาตลอดนะครับ ถ้าอยากจะคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ในช่องทางต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Spotify Apple Podcast หรือว่า YouTube ก็ไปคอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วก็ฝากเว็บไซต์ของ PANTIT Academy ดอท คอม ไว้นะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็นแหล่งรวมข้อมูลต่างๆ ที่มีทั้งเรื่องของ เอส อี โอ เรื่องของ Digital Marketing นะครับ เรื่องของ WordPress เรื่องของการทำคอนเทนต์ด้วย เอ ไอ ต่างๆ นะครับ จะอยู่ในเว็บไซต์ PANTIT Academy ดอท คอม นะครับ แล้วก็เรามี e-learning ด้วยนะครับ ใครอยากจะเรียนบทเรียนไหนก็ไปเรียนกันฟรีนะครับ ที่ e-learning ของเรา แล้วก็ฝากท้ายที่สุดเลยครับ ถ้าชอบ อี พี นี้แล้วท่านก็เพิ่งจะเข้ามา ยังไม่ได้กด Subscribe รบกวนนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
The High Tech Heritage.
สนับสนุนโดย หลักสูตรอบรม เอ ไอ เอส อี โอ Masterclass สำหรับกลุ่มและองค์กร เรียนรู้การทำ เอส อี โอ ยุคใหม่ด้วย เอ ไอ กับ PANTIT Academy ศูนย์เรียนรู้ Digital Marketing ระดับมืออาชีพ